เอาเรื่อง
วันนี้นนกุลข่าวมากค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
เออ <laughs>
เพราะชามิสครับผม
เออ
ออร่าสุด
บูทความหล่อก่อน อ่ะล่าสุดสนามบอลเป็นไงบ้างคะหลายคนแบบสนามบอลหวานมาก
ครับผม ครับก็เกือบไปไม่ทันครับผมก็รีบบึ่งไปตอนนั้นถ่ายละครเสร็จประมาณ
อ่า
ทุ่มหนึ่งมั้งฮะทุ่มทุ่มกว่าๆอะไรเงี้ยทุ่มครึ่งเราแล้วเราก็ถามพี่เขาว่าเออมันจะทันใช่ไหมอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยรีบรีบบึ่งไปครับผม
อืมแต่ mission ก็ complete จนได้ใช่ไหมครับคุณนนกุล
ครับแต่ก็รู้สึกผิดรู้สึกผิดตรงที่ว่าไม่รู้เป็นเพราะผมหรือเปล่าคือก้นแตะถึงเก้าอี้ปุ๊บ
ๆเออ
ประตูที่สองเลยใช่
สองเลย
เออ
สองศูนย์เลย
ผมก็แบบ เศร้าใจแต่ว่าโอเคครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนครับ
เออแต่ moment วันนั้นก็ได้ร่วมเชียร์กับพี่แอฟเป็นไงบ้าง
ใช่ครับก็ พี่แอฟกับผมเนี่ยคือเราก็โฟกัสมากส่วนน้องปีก็สนุกมากๆน้องปีนี่คือโอ้โหกรี๊ดกราดใหญ่ตลอด
เออ
energy แบบสูงมากครับผม
ค่ะได้ได้ได้
เป็นคนที่เชียร์มันมากๆครับ
คือน้องปีก็ได้จับมือพี่ซอนด้วยเขาเขารีวิวไงบ้างไหมคะ
ใช่ อันนี้อันนี้ผมผมไม่ได้อยู่ตอนนั้นก็เลยตอนแรกยังไม่รู้เลยซ้ำครับว่าเออมีน้องน้องปีมีได้จับมือด้วยใช่
อ๋อ เออ ปีใหม่มีมาเล่าให้ฟังไหมว่าแบบอุ้ย
หล่อโอป้า
ได้จับมือได้จูงมือเขาด้วย
อ๋อไม่ไม่ไม่เลยครับเพราะว่าหลังจากตอนที่เราทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยก็คนเยอะนะก็เดินออกกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้คุยเยอะแล้วพอตอนตอนกลับเราก็แยกกันไปขึ้นรถของตัวเอง
อ่า
moment ในการลุ้นฟุตบอลด้วยกันกับพี่แอฟตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
เล่าให้ฟังหน่อยสิ
คือ ผมว่าสนุกดีนะฮะสนุกดีแล้วแต่ว่าพี่เขาก็จะไม่ได้เป็นคนที่แบบ
อ่า
กรีดกรารอะไรมากมายนะครับแต่ผมอะคือ มันจะมีหลายจังหวะที่มันจะเข้าจะเข้าจะเข้าแล้วก็โอ้
เออ
แล้วเราก็ถูกบดบังรัศมีออร่าด้วยน้องปีที่เขากรี๊ดมันมากครับผม
โอ้โห
พี่แอฟปกติแล้ว
เออเราต้อง boost energy พี่แอฟไหมคะ
อะไรนะฮะ
ต้อง boost energy พี่แอ
ต้องบูท
โอ้ตอนนั้นโฟกัสบอลอย่างเดียวครับ
ฟไหมคะ เออ หรือว่าคุณปีใหม่เขาทำหน้าที่แทนแล้ว
ใช่น้องน้องปีทำหน้าที่แทนแล้วครับส่วนส่วนผมก็โอ้โฟกัสบอลบอลหนักมากครับผม
อืม
เออ
หลายคนแซวว่าไปเชียร์หรือว่าไป
ปกติพี่แอฟ
take care คะ
เออ
ครับก็จริงๆเราเรารู้สึกว่ามันก็เป็นอ่าสิ่งสิ่งที่เรา ทำอยู่แล้วฮะแต่ว่า ไอ้จังหวะที่จะจะยิงจะเข้าเนี่ยเราก็เราก็ขอนิดนึงแล้วกันขอขอโฟกัสแต่ว่าไอ้ part ที่ไม่ไม่ได้มีอะไรแล้วก็เออเราก็คุยเล่นกับพี่เขาเป็นตามปกติ
ก็มี moment ที่ชี้แนะไหมคะว่าจุดนี้จุดนี้ต้องเล่นเกมแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ชี้แนะ
ไม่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 คือจริงๆผมจะบอกว่าผมอ่ะไม่ไม่ได้เป็นคนที่ดูบอลเป็นประจำแต่ว่าถ้าอะไรที่แบบเป็นเรื่องทีมชาติอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็จะติดตามบ้างเป็นระยะระยะครับ
เออ อ่า
ว่าก็กลายเป็นดราม่าเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ มันก็มีดราม่านิดๆค่ะที่การที่ว่าเรื่องของน้องปีใหม่เข้าไปแบบจับมือกับ
อ๋อ อ๋อ
เรามีโอกาสได้เห็นข่าวนี้ไหม
อ่ามีมีมีบ้างครับมีบ้างครับ
อืม
ก็ส่วนตัวผมมองว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ทั้งสองฝ่ายครับเอ่อ แต่พอเราไม่ได้มีแบบ personal connection อะไรตรงนั้นนะเราก็อาจจะ no no comment เรื่องนี้ครับผม
ตัวพี่แอฟเอง
เป็นห่วงไหมเพราะว่า
พี่แอฟเองเขามีแบบซีเรียสกับเออที่โดนดราม่าอะไรอย่างเงี้ยไหม
ผมว่าผมว่าผมว่าพี่เขาก็เข้าใจว่ามันมันมันทำไมถึงเกิดขึ้นแต่ว่าสุดท้ายมันก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายเพราะว่าตัวตัวตัวพี่เขาเองก็มีสนิทกับคุณแป้งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเหมือนเป็นเป็นเพื่อนเพื่อนกันมากกว่าครับ
อืม
อยู่ในแก๊ง
ตัวนนกุลเองห่วงความรู้สึกน้องปีใหม่ขนาดไหนครับ
คือพอเราเพิ่งเห็นข่าวนะแล้วเรายังไม่ได้มีโอกาสเจอกับน้องปีใหม่หลังจากที่ข่าวเกิดเราก็เลยยังไม่ได้มีโอกาสคุยกับน้องเขา
อ่า
แต่แต่ส่วนตัวก็รู้สึกว่าน้องน้องปีใหม่เขาเป็นเด็กที่ร่าเริงอยู่แล้วครับค่อนข้างมองโลกเป็นแง่แง่บวกเพราะฉะนั้นผมมองว่าน้องปีก็ คงจะ เขาเรียกว่าไงนะ คงจะโอเคคงจะโอเคกับทุกๆเรื่องแล้วก็จะผ่านมันไปได้ครับ
แต่ว่าน้องน่าจะเข้มเข้มแข็งแล้วก็น่าจะแบบรับมือกับ
อืมครับผม
เรื่องนี้อะไรอย่างนี้ได้
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่อง outing
เออคุณ
เออ
outing
outing ห่วงมากคือยังไง
คุณ
ไปหรือไม่ไปคะสรุป
เราเล่นซีรีส์ outing แล้วก็กลายแบบว่า
ครับก็เป็นช่วงการถ่ายทำที่สนุกมากๆครับเพราะว่า นักแสดง ยี่สิบสอง คนนะแล้ววัยก็ ไล่ไล่เลี่ยกันบ้างนะครับผมแล้วเหมือนกับต่อให้วัยไม่ไล่เลี่ยกันอ่ะพี่เขาก็เป็นคนคุยสนุกกันทุกคนเลยแล้วพอเราเล่นอะไรกันอย่างเงี้ยอ่าพอหลังจบถ่ายเสร็จปุ๊บเราก็จะมีเล่นบอร์ดเกมกันต่อเรารู้สึก
ได้ได้
enjoy มากครับ
แต่ในไลฟ์สดใน TikTok เห็นบอกว่าคุณจะไป outing ไหมคะ
อ่ะ
เออ
เออแล้วจะไปไหมสรุป
ไปไหมคะสรุปได้ outing ไหม
ไม่ไปครับไม่ไปครับ
เออ
เออ
ไม่ไปครับไปไปกับพี่เขา
เห็นบอกว่าเราเรายังก็แอบยังไม่ get เหมือนกันนะที่พี่แอฟพูดว่าจะไปไหม
ใช่ใช่ ตอนแรกเราก็จริงจังไปหน่อยแล้วก็ตอบความตามความเป็นจริงว่าถ้าเป็น
เออ
outing แบบการเรื่องงานเราก็ไปอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็น
เออ
outing แบบในซีรีส์เราก็ไม่ไปอยู่แล้วครับ
แบบนี้
แสดง
<laughs>
เออ
ว่าพี่แอฟเขาติดตามผลงานเรื่องนี้เนาะเพราะว่าอย่างที่ทราบเรื่องนี้มันแซ่บอะไรเงี้ย
อ่า ก็ขอบคุณพี่แอฟครับที่ติดตามครับผม
อ่ะ อย่างอย่างเห็นพี่กี้บอกติดตามคราวนี้ฝั่งเราก็เห็นเป็นที่ปรึกษาเพราะพี่แอฟก็ให้เครดิตเป็นที่ปรึกษาในเรื่องละครเหมือนกันการสมรักสมรสเนี่ยมีการปรึกษากัน
เอ่อปรึกษาเหรอโอ้ผมว่าไม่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 หรอกครับผมว่าพี่พี่เขาเก่งอยู่แล้วครับเราแค่คุยคุยเล่นกันตามปกติแล้วเราก็มีแค่คุย
อ่า
เรื่องการแสดงปกติไม่ไม่ได้ถึงขั้นแบบแนะนำอะไร
แต่เขา เขาให้เครดิตเขาให้เครดิตคนเลยนะ
แต่เขาบอกเลยนะเขาให้เครดิตเลย
ว่า
จริงๆ ให้ว่าว่าแบบเวลามีพวกบทดราม่าอะไรต่างๆ ก็แบบมีปรึกษานนท์อย่างเงี้ย
อ๋อ พี่เขาทำได้อยู่แล้วครับพี่เขาทำได้อยู่แล้วผมแค่แบบ
เหรอ
แค่แนะนำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ผมว่าเออถ้าลองเล่นแบบนี้ก็น่าจะน่าสนใจดีเฉยๆเท่านั้นเองครับไม่ได้มีอะไร
แต่หลายคนบอกว่าเขาดุในละครคิดว่าเขาดุไหมคะ
ดุในละครไหมเหรอฮะ ก็อย่างไอพาที่ไปเตะพิชาคิดก็ก็เซอร์ไพรส์ผมเหมือนกัน
ก็น่าเออ
เออ
เออ
เซอร์ไพรส์ผมเหมือนกันแล้วอันนั้นเหมือนเป็นไอเดียที่พี่เขานำเสนอเองด้วยเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันเจ๋งดีครับผม
อ๋อ อุ้ยก็แต่เขามีคนนี้เขามีความแบบ advance เรื่อง
เออเรื่องการ create เออ
เรื่องอะไรแบบนี้มากเลยนะคะ
ผมผมว่าผมว่าคงเป็นเพราะตัวพี่สารผู้กำกับเรื่องละครเนี่ยแหละครับที่ที่เปิดคือถ้าเกิดว่าผู้กำกับไม่เปิดเนี่ยก็มันเราไม่มีทางได้เห็นอยู่แล้วครับ
อ๋อ เออ เออกับ
แล้วไปที่ไลฟ์ TikTok เมื่อกี้นี้ค่ะที่บอกว่าไปหรือไม่ไปทีนี้แฟนๆก็บอกว่า
ไปหรือไม่ไป
ไป outing หรือไม่ไปอ่า
ไปเอา
อ๋อครับผม
แล้วแฟนบอกว่าพบคนห่วงหนึ่งอัตราค่ะ
เออ
ใช่
เออ
แบบไม่อยากให้ outing แบบในละครแล้วกลัว
อ่า
เรารู้สึกได้แบบนั้นไหมครับคุณนนท์
รู้สึกถึงความความ
รังสีแบบว่า
เออ
ห่วงไหม
อ่าผมว่าพี่เขาก็หึงหึงบ้างห่วงบ้างน่ารักน่ารักน่ารักแบบแบบน่ารักน่ารักครับผมแบบน่ารักน่ารัก
โอ้ ย เออ
แต่ผมก็ดีครับดีครับ
คะแนนห่วงถ้าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เท่าไหร่
โอ้ถามพี่เขาดีกว่าครับ
เออ
<laughs> น่าจะถามพี่เขา
เออ
ไม่แล้วเราห่วงพี่เขาไหมล่ะคะถ้าคุณแบบ
ดีกว่า ครับ ผมก็ห่วงเหมือนกันครับ
แล้วเราห่วงระดับไหนคะ
เฮ้ย
อะไรนะฮะ
เราห่วงระดับไหน
ร้อยเลยครับ
โอ
เออ
ร้อยเลยครับ
้
แบบไหนที่ทำ
ห่วงห่วงเบอร์ไหนคะแบบว่าห้ามเล่นห่วงไหมเรื่องงาน
อ๋อไม่แต่ว่าถ้าเรื่องงานผมผมไม่ไม่
เรื่องงาน
ไม่ห่วง
ผมผมโอเคครับเรื่องงานผมโอเค
เออ
อย่างอย่างน้ำเสียงที่เขาพูดออกมาว่าถามเราตอนไลฟ์ตอนไลฟ์สดนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างคะน้ำเสียงของเขาเลเวลไหน
ใช่ใช่
มีออร่าอะไรบางอย่าง
รู้สึกว่า รู้สึกว่าเสียงพี่เขาน่ารักครับผมแล้วก็
เอา
เออ
รู้สึกว่าเอ่อ ไม่รู้นะคือผมรู้สึกว่าน้ำเสียงน้ำเสียงพี่เขาด้วยมั้งพูดอะไรมันก็ดูไพเราะไปหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วใช
มันหวานประทับจิต่ประทับจิตประทับใจเรางี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่เราเราก็เลยหลายๆครั้งเราก็เลยไม่รู้ว่าพี่เขาโกรธหรือเปล่า
อ๋อ
มันวัดไม่มันมันวัดไม่ได้จากเสียงเนาะ
ละมุนไปอย่างนี้
มันไม่ได้ <laughs> มันไม่รู้จริงๆครับมันแบบ
มันยังมันคือหวานนุ่มตลอดนี่เหรอ
ใช่ ใช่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 ครับ
แล้วเรามีเทคนิคในการจับ keyword เขายังไงครับว่าสรุปว่ามาเบอร์ไหนมาเวไหน
ก็รู้พร้อมทุกคนนั่นแหละครับ <laughs> เรื่องคำว่าคุณอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
มาแล้วคุณใช่
<laughs> รู้
อ
ใช่
พร้อมทุกคนนั่นแหละว่าแบบ อ๋อนี่คือ
เออ
มาแล้ว
เอาอะไร
มาแล้ว
หรือต้องให้คอมเมนต์
เออ
ช่วยอ่านคอมเมนต์ช่วยไปในตัวหรือเปล่า
อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าในในในคอมเมนต์เขาอ่าเขาแบบก็ผู้หญิงด้วยกันเนาะเขาก็อาจจะรู้ว่าแบบอ่านี้คือไม่พอใจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ๋อแต่ว่า
เออเราเราจะไม่ค่อยมี sense เรื่องพวกนี้เท่าไหร่
เออแต่ว่า
ก็ขออภัยเรื่องหน้า
พออยู่พอได้เจอได้อยู่ด้วยกันบ่อยขึ้นเงี้ย มันมีความแบบนิสัยพี่แอฟก็จะไหลมาสู่นนกุลบางอย่างนี้ใช่ปะเออ
บางอย่างบางอย่างครับก็ก็รู้สึกว่าเป็นคนพูด เพราะขึ้นเพราะขึ้นหมายถึงว่า ระมัดระวังใช้คำพูดมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าเออพี่เขาก็มีประสบการณ์หลายๆอย่างที่ทำให้แบบเราเรารู้สึกเคารพชื่นชมว่าแบบอ๋อการใช้คำพูดแบบนี้มันแบบ
เออ
มันมันดีกว่าเยอะเลยนี่นาอะไรเงี้ยครับอืม
อ่า
อืมจากที่เป็นคนอ่อนโยนอยู่แล้วก็คืออ่อนโยนมากยิ่งขึ้นป่ะพอ
พอก็ประมาณนั้นก็ได้ครับ
โยเขา
เริ่มเคี้ยวข้าวช้าเหมือน
ไม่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  ถ้าเรื่องข้าวนี่ผมกินเร็วมากครับผม
เออ เออ
เออ
กินเร็วมากครับ
หรือว่าลงบันไดช้า ลง
ไม่จริงๆเป็นเรื่องถ้าเรื่องกินข้าวหรือเรื่องอะไรทำอะไรพวกเนี้ยผมจะผมจะเป็นฝ่ายที่อ่า
active
อยากให้พี่เขากินเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้ด้วยซ้ำครับผมอยากให้พี่เขาออกกำลังกายเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
พี่แอฟกับพี่เจี๊ยบใครใครแบบว่า
ใครช้ากว่ากันครับ
ใครนะ
พี่เจี๊ยบพี่จิตรากับพี่แอฟอะไรอย่างเงี้ย
ใครใครนะ
พี่เจี๊ยบพี่จิตตา
พี่เจี๊ยบพี่จิตรากับพี่แอฟคิดว่าใครช้ากว่ากันครับ
อ๋อ โอ้ผม โอ้ผมไม่รู้ผมผมไม่เคยเจอพี่เจี๊ยบ แบบตัวตัวตัวเป็นๆอะไรอย่างเงี้ยครับเออใช่ใช่
อ๋อ เออ
แต่น่ารัก
อ๋อคือคือพี่สองคนเขาเป็น
เขา skill เท่ากัน
ใช่
อ๋อ
เขา skill เท่ากัน
พี่บอยพีทเมเกอร์แกแซวก่อนไงว่าสองคนนี้อย่าอย่าอยู่ด้วย
อ่า
อย่าเล่นอย่า
กัน
อ่า
รับละครร่วมกันนะอย่างงี้
อ่าอ่า
อย่างพี่บอยเขาก็มีความเจี๊ยบอย่างเงี้ยเรามีความพี่แอฟไหมคะ
อันนั้นไม่เห็น
มีความแอปไหมคะ
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> ไม่แน่ใจครับผม
<laughs> โอเคไหม
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณครับ
นนท์ ค่ะ
ะ